สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีแฟนคลับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางฝันแรกของแม่ตุ๋ยในงวดนี้เด้อนะครับ เอานะครับ ของแม่ตุ๋ยเด้อพี่น้อง ฝันว่าได้เก็บเงินเหรียญ 50 สตางค์ครับ บักหลายนะครับ ใส่กระเป๋าเต็มมุกกุกนะครับ หมอรวยก็ว่า 50 มาคักๆ ว่าซั่น วงตัวแดงจึ้งครึ่งนะครับ สำหรับแนวทางของแม่ตุ๋ยเด้อนะครับ เพิ่นก็ว่าคนฝันแม่นคักผู้หนึ่งอยู่เนาะครับเนาะ ช่วงนี้ฝันอันใดเพิ่นก็ว่าแม่นนะครับ ช่วงนี้ดวงเพิ่นกำลังมาแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ เดี๋ยวมาลองสอบถามแนวทางของแม่ตุ๋ยกันสำหรับงวดนี้นะครับ นี่ผักพี่น้อง เบิ่งผู้ใดอยากเนี่ยย่างเกาหลี มาซื้อผักตังฉ่ายแม่ตุ๋ยเด้อนะครับ เนี่ยงามๆ เพิ่นกำลังถอนผักหอมตัวนี้
งามของแกงนี่
เอาของงามบ่พอโชว์บ่ เฮ้ย
เป็นแปลน
พอรีว่าโชว์แปลงผักงามๆ ไปเบิ่งนั่นน่ะ โลกกะหล่ำบอกกันเด้อนะครับ พี่น้องเอฟซี จะไล่มากก็บ่ได้กินเด้อครับ กะหล่ำช่วงนี้ <laughs> เบิดแล้ว <laughs> เหลือสี่ห้าต้นพอได้กินนะ แม่ตุ๋ยกำลังสิกู้ผักหอมเฮ็ดพันธุ์เด้อน่ะ จะเอาลงหน้าแล้งได้บ่ฮะ โอ้ย แม่ตุ๋ย ให้พี่น้องเอฟซีซื้อ 50 นำคือสิรวยกันแถวสาเนาะ
ก็บ่ได้ตียากเนาะ
เออ มันเลข
50 สตางค์ก็ 50
แม่นอยู่ พอดีมันก็ถืกเลขอั้นนำเนี่ยนะ บางคนเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่เห็นนะครับ ผู้ใดอยากเห็นก็พยายามกดเข้าไปในช่องเด้อนะครับ กดเข้าว่าหมอรวยช่วยได้ พารวยนะครับ เห็นรูปแล้วกดเข้าไป เห็นวิดีโอก็เลื่อนเบิ่งนะครับ เลื่อนเบิ่ง มันจะมีคลิปสั้นคลิปยาวนะครับ สำหรับคลิปสั้นผู้ใดอยากเห็นเลขรวมน้อยพอลี่เด้อนะครับ ให้เบิ่งในคลิปสั้นนะครับ หรือคลิปช็อตนั่นล่ะนะครับ ก็สิพ้อรวมน้อยพอลี่หมอรวยลงให้ซุมื้อเด้อนะครับ ลงให้คือเก่า บางคนก็ว่าบ่เห็นรวมน้อยพอลี่นะครับ หมอรวยลงให้ซุมื้อเด้อนะครับ ลงคือเก่า บ่ได้เอาถิ่มไปใส่นะครับ แต่ว่าลงในคลิปสั้นนะครับ เนื่องจากว่ามีผู้เพิ่นทักมาหวังดีว่าบ่อยากให้เฮาโชว์หลายนะครับ สำหรับตัวนี้มันสิเป็นการสนับสนุนการพนันเนาะนะครับ แต่ว่าผู้ใดอยากติดตามรวมน้อยพอลี่ก็เข้าไปเบิ่งในคลิปสั้นเด้อนะครับ ลงให้ซุมื้อคือเก่านะครับ ส่วนความฝันแม่ตุ๋ย ได้ยินข่าวว่าแม่ตุ๋ยฝันแล้วนะครับ ก็เลยมาสอบถามเพิ่นเนี่ย เพิ่นนั่นละกู้ผักหอมนะครับ ได้แม่ตุ๋ยว่าฝันยังครับหั่น ว่าฝันดีดี
ฝันเห็นไอ้จอย จอยลูกสาวยายเบียบ ฝันเมื่อคืน
ไม่ฝัน
จักฝันว่ามันไปไสดอกในความฝันก็ได้ แต่ว่าจำได้ว่าไอ้จอยนี่แหละ
ฝันเห็นนั่นลูกสาวแม่เบียบเนาะนะครับ
แม่น ฝันสั้นๆ
ฝันสั้นๆ เนาะ แต่ว่า
ฝันเห็นผู้ใดมันจังเป็น
ส่วนใหญ่ว่าแม่นอายุก็เป็น พ.ศ. เนาะแม่ตุ๋ยเนาะ
ฝันเห็นไอ้จอยเมื่อคืน
เพราะว่าแม่ตุ๋ยนี่เรามักฝันเห็นคนเนี่ยครับ ส่วนใหญ่ฝันเห็นคน ฝันเห็นบ้านเนี่ยมักจะออกนะครับ ฝันแรกของเพิ่นในวันนี้ก็คือฝันเห็น หมอจอยเนาะ เพิ่นเป็นพยาบาลเนี่ยนะครับเนาะ
พยาบาล
นะครับ อายุเพิ่นเท่าไหร่แม่ พ.ศ. เกิด
เกิด พ.ศ. 35
2535 เนาะ นะครับ
2535 ว่าแม่น
ครับผม หมอรวย
จักปีบ่
บวกลบคูณหารแล้วได้ 33 ปีเด้อนะครับ ให้แม่นซื้อก็สิซื้อ 33 กับ 35 เนาะ
พ.ศ. เกิด 35 อายุ 33
ครับผม ลอง
ฝันเห็นจังซั่นล่ะ ฝันสั้นๆ
ฝันสั้นๆนี่ละ
ฝันเห็นคน
ฝันไว้ตีไหม
เลขบ่ทันใกล้ออกดอก ถ้ามันฝันไป
เออ เอาพี่น้องแม่ตุ้ยว่าให้ อยากไปเที่ยวทางไกล ทางไกลก็ไปเที่ยวก่อนก็ได้คือกันนะครับ
ฝันอันใดฮะ มันเป็นฮานอย
ฝันเห็นพ่อใหญ่พูนนั่นเด้
ฝันเห็นพ่อใหญ่พูนเมื่อวานมันเข้าฮานอยสองอย่าง 80 เข้าอยู่สองหม่องพุ่น
เด้ วัด
ฝันอันใดมันใกล้นั่น
ฝันอันใดใกล้อันนั้นนะครับ ก็บ่แน่คือกันนะครับ ก็สามารถซื้อได้ทั้งรัฐบาลไทย
ว่ามัน
ทั้งอยากไปเที่ยวทั้งเวียดนาม ทั้งมื้อนี้มีพัฒนานำได้มื้อนี้
มื้อนี้มีลาวพัฒนาเนาะ
ก็แล้วแต่พี่น้องเอฟซีเด้อนะครับ เดี๋ยวหมอรวยขึ้นตัวเลขให้ สำหรับความฝันแม่ตุ้ยฝันต่องวดนะครับ ฝันแรกของเพิ่นนะครับ ก็อาจจะเป็นได้ทั้งสองอย่างนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ผู้ใดมักตัวใดก็ไป หมอรวยบ่สนับสนุนการเล่นพนันเด้อนะครับ สนับสนุนแต่รัฐบาลไทยเนาะ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับ เอานะครับ นี่นะครับ ก็ลงให้แล้วเด้อนะครับ อายุหมอจอยนะครับ พ.ศ. เกิดคือ 2535 นะครับ อายุ 33 ปี หมอรวยก็ลงให้เป็น 35 กับ 33 เด้อนะครับ ซื้อเลขบ่กลับตับแตกเด้อพี่น้องนะครับ ก็เป็นฝันล่าสุดของแม่ตุ๋ยเนาะ เพิ่นก็อธิษฐานหายายหาแม่นะครับ ผู้ที่เคยมาให้โชคประจำนะครับ เพิ่นว่าขอให้เป็นโต ขอให้อย่าได้ตีนะครับ ให้ฝันเห็นคนเนี่ยก็ว่าต้องซื้อยากครับพี่น้อง ซื้อไปเลยนะครับ บ่อายุกับ พ.ศ. เกิดละนะครับ เพิ่นก็เกิด 2535 อายุ 33 ปีเด้อนะครับ สำหรับความฝันแม่ตุ๋ยฝันในวันนี้เด้อนะครับ แบ่งปัน แต่ว่าแม่ตุ๋ยก็ว่า ถ้าเขาฝันก็ยังมันก็ออกอันนั้นอยู่นะครับ ก็ลองเบิ่งสำหรับผู้มักเที่ยวต่างประเทศนะครับเนาะ ว่านก็ฝันเห็นพ่อยังกับแม่
พ่อใหญ่สง
พ่อใหญ่สงออก
ไปออกฮานอยสองหม่อง 80 ว่าอายุ 80 ปีว่า
ออก 80 สองหม่องเพิ่นว่าว่านนะครับ ก็ถือว่าคักของเพิ่นอยู่นะครับเนาะ เอาก็เบิ่งไว้นะครับพี่น้อง แต่ก็บ่แน่ มื้อนี้หมอรวยมาถ่ายก็อาจจะเป็นรัฐบาลไทยก็ได้เด้อนะครับ
ก็บ่แน่เนาะ
นะครับ
แต่ฝันอัน ว่างหันเหรียญ 50 ตังค์มันก็เป็นรัฐบาลไทย
แม่นตั๊ว พี่น้องเอฟซีก็ว่า โอ้ย เสียดายบ่เห็นคลิปแม่ตุ๋ย
มันบ่เห็น มันก็สิบ่เห็น
มันก็คือว่าล่ะแม่ตุ๋ย บางทีเฮาก็
ท่านเห็นอยู่
มันก็ มันบางทีเพิ่นก็
มันเลขออกแล้วจังเห็น
สิแหม ก็เลยจะสิวางเลย บางทีเพิ่นก็เบิ่งถามมันเด้งอย่างเดียวแหมแม่ตุ๋ย
บางคนหาบ่พ้อ
หาบ่พ้อเนี่ย
มันเลขออกแล้วจังเสียดายสิ
มันจะกระถามมันเด้งสิแหม แนวที่จริงแล้วเฮาบ่อยากพลาดเนี่ย ฮะ
แต่มันเด้งแบบ
หมายถึงว่าข่อยลงปุ๊บมันสิแจ้งเตือนมันบ่ล่ะ บางทีจังหวะนั้นเขาเจ้าคางาน เขาเจ้าบ่ได้บายโทรศัพท์สิแหม เขาเจ้าก็บ่เห็น เขาเจ้าก็บ่ได้เบิ่งมันบ่ล่ะ
เอา มันบ่ได้แจ้งแบบนั้นเด้ คันเฮาบ่กดเบิ่ง คันเฮาบ่กดเบิ่งมันบ่เห็นบ่แม่น
แม่น
คือสิเห็นมันบ่กด
แต่ยังว่าบางทีเพิ่นก็บ่ได้กดเบิ่งนั่นแหละ ช่วงมันเด้ง เพราะว่าช่วงเฮาลงปั๊บมันสิแจ้งเตือนทันทีเลยเด้ ไอ้ช่วงนั้นเฮาจับโทรศัพท์อยู่เฮาก็เห็นจังซี่นะ ไอ้ช่วงนั้นเฮาบ่จับเฮาก็สิบ่เห็น ไอ้พี่น้อง
สิแต่มันเด้งจังซั่นก็บ่เห็นแล้ว
แม่นนะว่ามันต้องเข้าหน้าช่องคือหมอรวยว่าล่ะ
เข้าไปหน้าช่อง
บางคนมันเข้าหน้าช่องบ่เป็นเนาะ
ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าบ่เป็น
แม่น ผู้เฒ่าส่วนใหญ่บ่เข้าบ่เป็น
เขาก็ขึ้นกดเข้าไปหม่อง
เออ ก็เลยว่าล่ะ พยายามเข้าว่าหม่องค้นหาเด้อนะครับ
ค้นหาแล้วมันก็เลื่อนหา เห็นรูปก็จิ้มใส่รูปมันก็สิ
ค้นหาแล้วก็พิมพ์ว่าหมอรวยก็ได้นะครับ หรือเห็นรูปหมอรวยกดเข้าไปในรูป
ผู้เฒ่าพิมพ์บ่เป็นดอก
ก็จะเห็นหน้าช่องเลยเนาะนะครับ เห็นหน้าช่องปั๊บเนี่ยก็เรียกเขาเบิ่งเลยนะครับ สำหรับ
เลื่อนหา
วิดีโอเนาะ ให้เขาก็เรียกเบิ่งเบิดสู่คลิปนั่นล่ะ คลิปใดก็มักก็เลื่อนเบิ่งนะครับ หรือเบิ่งสู่คลิปมันบ่พลาดแต่คลิปละไป แต่ก็ว่า โอ้ย บ่เห็นผู้นั้น บ่เห็นผู้นี้นะครับ แต่เฮาสิว่าจังได๋ เฮาก็ลงให้อยู่ พี่น้องว่าบ่เห็นก็ว่าเฮาบ่ลงให้ เลขออกต้องแม่นว่า โอ้ย แนวใด บ่ เออ
เลขออกจังแม่นครับ
เออ จังแม่นตุ้ยนี่ก็ลงให้ตัวคักๆ พุ่นแหม ถ้าโดนพุ่นแหม ก็ว่าบ่เห็นจังซี่นะ แต่อยู่ว่าไดเนาะ
เลขออกก็จังเห็น
เออ นะครับ
เขาก็เลยว่าบ่ลงติ
แม่น
เลขออกแล้วจังมาลงหั่นน่ะ
<laughs> เอาพี่น้องนะครับ ก็พยายามกดติดตามไว้เบิดนะครับเด้อ มันก็เข้าไปในหน้าช่องนะครับ เอาก็สรุปความฝันแม่ตุ๋ยเด้อนะครับ ว่าแม่ตุ๋ยฝันเห็นหมอจอยนะครับ เพิ่นเกิด พ.ศ. 2535 นะครับ อายุ 33 ปีนะครับ หมอรวยก็ลงให้แล้วนะครับ ตามนี้นะครับ เป็นแนวทางความฝันของแม่ตุ๋ยฝันแรกนะครับ นะครับ หมอรวยได้สัมภาษณ์เป็นฝันแรกนะครับ แต่ว่ามันก็ฝันได้ดอก วันก็ออก 80 ไปแล้วล่ะนะครับ มื้อนี้ก็เลยถือว่าอันนี้เป็นฝันแรกคลิปแรกของหมอรวยซะเนาะนะครับ เอาตามนี้มันต้องง่ายนะครับ ก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง สำหรับผู้มักแนวทางความฝันแม่ตุ๋ย คนฝันแม่น ผู้ใดอยากสนับสนุนกำลังจิตกำลังใจแม่ตุ๋ยเด้อนะครับ ติดต่อหมอรวยมาได้นะครับ เด้อ หมอรวยลงเบอร์โทรให้นะครับ 0616737278 นะครับ อยากให้กำลังใจ อยากให้เอิ้นหยังนะครับ กำลังใจผู้เพิ่นฝันแม่นๆให้เฮาเนาะ ถ้าเพิ่นบ่มีกำลังใจเพิ่นบ่ให้เฮาก็บ่ได้เด้เนาะพี่น้องนะครับ เฮามีโชคมีชัย เฮาอยากซอยเพิ่น เฮาก็ติดต่อมาได้เด้อนะครับ ทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนเด้อนะครับ ขอบคุณแม่ตุ๋ยหลายที่แบ่งปันในทางดี พี่น้องเอฟซี โชคๆ หมานๆ กันครับ สวัสดีครับ